สันติเกมรณังไมหังความตายใกล้ฉันเข้ามาแล้วหินาภาโววินาสติเวลาแห่งการพัดพรากจากชีวิตจากของรักของชอบใจจะมาถึงเธออย่าเมาหนา เทศให้เจ้าของฟังในที่เจ้าอย่าเมาหลายเด้อ เจ้าอย่าไปสั่งเขาหลายเจ้าอย่าไปหักเขาหลายเด้อมันสิเมาเด้อ ให้เบิ่งเจ้าของแน่อีดูตนศาสตร์แน่หลายศาสตร์แล้วเกิดมาตายเกิดตายเกิดอยู่นี้ให้มันเหลือน้อยๆให้หนทางแห่งชีวิตวัฏสงสารนี้สั้นลง เพราะนั้นก็พากันอดทน ปฏิบัติอริยธรรม เหมือนคนไข้อดทนกินยา ยาแก้ไขโรคข้าพยาธิใหญ่มีแต่ขมสักใส่หวานจ่อยบ่ฮอนดี ยาซุ่มใดดีๆมันขม เพิ่นยังบอกว่าเธอจงอดทน ประพฤติอริยธรรมเสพอริยธรรมนี้เหมือนคนไข้ อดทนกินยาขม มันบ่แซ่บได้มานั่งสมาธิตั้งแต่บ่ายสามโมงสี่โมงมาหา หกโมงเจ็ดโมงหาสองทุ่มเนี่ยมันขมคันมันกินก็ได้ แต่ว่ามันแก้ไข พยาธิ โรคโลภะโทสะโมหะ เพิ่นเขียนไว้ญาสอนหลานบ้านเฮา หลานเอ้ยญาสิสอนสั่งเจ้าทั้งหลายหูเหตุหลานเอ้ย อันว่ายาแก้ไขโรคข้าพยาธิไงมีแต่ขมสักใส่หวานจ่อยสิบ่ดี ขมของดีนั่นมันเฮ็ดยาก ต้องอดต้องทนต้องภาคเพียรต้องพยายามต้องฝืน อ้าวเป็นอันว่ามื้อนี้มาอดกินยาหมอใหญ่ มื้อเช้ากินอีกเด้ ตีสองเพิ่นสิตีละครั้งมากินยา พากันมาบ่อยากกินเด้ก็กิน บ่อยากลุกเด้ก็จองฝาขึ้นมันลุกยากหลาย ปลุกกันเอาบุญ ผู้ใดอยู่ใกล้ปลุกไปไปเพิ่นตีละครั้งแล้วไปทำความเพียรว่าซั่น ขันหมู่ปลุกก็ยกมือใส่หัวสาธุจะแม่นเจ้าดีปลุกข่อยไปเอาของดีบ่แม่นปลุกตายหยังแต่ดึกแต่เดินแต่พวกนอนแซ่บบ่ให้ว่ามันสิบาป เอิ้นกันเอา ได้บุญได้บุญตายไปศาสนาได้เพิ่งผ้าอาศัยกัน คันเป็นผู้หนึ่งมาเกิดเป็นคน ผู้หนึ่งเกิดเป็นเทวดา ก็สิเบิ่งสิแย่งกันไปปฏิบัติธรรมก็ค่อยเบิ่งกันเพราะว่ามันผูกพันกันในอริยญาธรรมนี่มูไผมูมันดีไปหาดีชั่วไปหาชั่ว เพราะนั้นบุญได้เฮาหลายตัวได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมนำกันบ่มันแนวม่วนก็ยังพากันมาม่วนจังซี่ ก็แสดงว่าท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาลยามศาสนาคอดเกี่ยวไก่ซึมดนี่ พวกเราก็ยังถือเอาประโยชน์ในศาสนาอาทียติสารมิเทวอัตโน ถือเอาประโยชน์เอาแก่นสารแห่งตนในโลกนี้ในชาตินี้ไว้ให้มันได้ ก็จะเป็นการเกิดมาที่ได้กำไร เป็นการบวชที่มีผล เป็นการจำศีลที่มีอานิสงส์อย่างยิ่งใหญ่ไพศาล